ท่านผู้ชมครับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะอย่างที่เราทราบ การแถลงข่าวหลักๆเนี่ยจะมีสามครั้งด้วยกัน
อืม
วันก่อนหน้านี้เป็นของ กระทรวงการคลังนะ
อ่าใช่
จะเน้นไปเรื่องของวันเวลาวิธีการลงทะเบียนใช่ไหมฮะส่วนเรื่องสินค้ารายละเอียดต่างๆนั้นจะเป็นของกระทรวงพาณิชย์ก็ลำดับต่อไปแล้วก็ท้ายสุดก็จะค่อยเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
อ่า
ทางรัฐมนตรีพาณิชย์คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้พูดถึงการคืบความคืบหน้าลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับร้านค้าตอนนี้ชัดเจนแล้วมีอยู่ประมาณรวมทั้งหมดเลยนะฮะทั้งระบบ สองล้านร้านค้านะฮะ
อืม
มีอยู่ประมาณสองล้านร้านค้าต้นสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงจากกระทรวงพาณิชย์ให้ทราบความชัดเจนอีกครั้งเพราะว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะถ้าไม่คุยไม่คุยกันทีละส่วนก็จะทำให้สับสนได้นะฮะ รายละเอียดร้านค้าเบื้องต้นก็จะมีของสมาคมค้าปลีก มีอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านนะ ร้านในร้านค้านะฮะ ร้านธงฟ้ามีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้า ร้านอาหารประมาณ ห้าพัน ร้านค้า ร้านของกรมการปกครอง ก็คือหาบเร่แผงลอยพวกนี้ สี่แสน ร้านค้า แล้วก็ยังมีในส่วนของนิติบุคคลอีกประมาณ เก้าแสน ร้านค้านี่นะฮะตามกำหนดจะเริ่มจัดเริ่มจัดการในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยานะฮะ แล้วก็ ตอนนี้มีการตรวจสอบทั้งหมดและประสานทุกส่วนก็จะให้ทางสำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่าสพลเป็นผู้รวบรวมเข้าระบบ แล้วก็จะเปิดให้มีการยืนยันตัวตนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสองเดือนในการขับเคลื่อนนะฮะให้ชัดเจนก็ตุลาคมน่าจะจบทั้งหมดและสามารถดำเนินการได้นะครับในส่วนของ เอ่อ negative list นะครับ ที่จะใช้ได้หรือไม่ได้หมายถึงตัวสินค้าที่เราจะไปซื้อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะฮะที่ประชุมก็มอบให้ทางกระทรวงพาณิชย์พิจารณาตัดออกหรือนำเข้าสินค้าบางรายการได้แต่เวลานี้ยังถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง จากนี้ก็จะขอดูแลการบริหารจัดการครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็จะฟังเสียงประชาชนอีกส่วนหนึ่งด้วยว่าต้องการอะไรนี่นะฉะนั้น negative list ที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าอะไรซื้อไม่ได้บ้างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ว่า
อืมอืม
มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่นะฮะ การลงทะเบียนของประชาชนนะครับรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังแถลงว่าจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนผ่านทาง แอปที่ชื่อว่าทางรัฐนะฮะ ใช้จ่ายเงินก็ในไตรมาสที่สี่นี่เป็นชื่อของ negative list เมื่อสักครู่นี้นะก็คือบรรดาของที่ท่านเอามือนึงเนี่ยไปใช้ไม่ได้นะครับ
เออ
นี่นะฮะ
สองล้านร้านนะใช่ไหมสองล้านร้านค้า
เออ ใช่
สองล้านร้านค้านะครับ ก็ร้านสะดวกซื้อก็ไปเท่าไหร่แล้ว ใช่ไหม
เออเออ
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นเนี่ยเซเว่นเนี่ยจะเป็นจะเป็นช่องทางที่ชาวบ้านจะไปใช้เงินดิจิตอลมากมายแน่นอนเพราะมีทุกอำเภอ
อืม มีทุกอำเภอ
มีทุกอำเภอแน่นอนเห็นไหม นี่รายละเอียดนะ ก็การแถลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านพ้นไปก็ เอ่อจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ฮือฮาอะไรมากมายนักนะฮะบรรดา
อืม
สื่อบรรดานักวิชาการหลายคนก็อาจจะค่อนข้างผิดหวังด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
ก็บอกว่า เกิดหนึ่งผิดหวังอันแรกก็คือนายกไม่ได้ร่วมแถลงด้วย
เออ
นะฮะ เอ่อสองก็คือ ไม่มีอะไรใหม่
อืม
ไม่มีอะไรใหม่เพราะสิ่งที่แถลงไปเมื่อวันนั้นเนี่ย เอ่อรู้กันอยู่แล้ว
อืมอืม
นะฮะ เพราะว่ามีการเกริ่นมาแล้วว่าหนึ่งสิงหาคมก็จะมีการลงทะเบียนอะไรใช่ไหม
อืมอืม
เอ่อสามยังมาบอกว่า ยังต้องมีการแถลงอย่างน้อยเนี่ยอีกสองครั้งใช่ไหมนับวันนั้นด้วยนะฮะ
อีกสองครั้งใช่
หลังจากที่แถลงมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ก็ สรุปแล้วก็คือบอกเขาบอกไม่มีอะไรใหม่ นะ
อืม
คนที่บอกเนี่ยก็เป็นสื่ออย่างไปดูอย่างคุณพิชัยหรือว่ารัฐมนตรีช่วยคลังทั้งสองท่านไปอ่านไปอ่านคุณลมเปลี่ยนทิศก็ได้ฮะ เขาก็วิจารณ์เนี่ยตัวหลักเลยฮะ สื่อคอลัมนิสต์จากไทยรัฐนี่แหละฮะ
อืม
วิจารณ์รัฐบาลชุดของท่านนายกเศรษฐาอย่างต่อเนื่อง
อืม
วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะฮะคือทำอะไรก็ผิดหมดทำอะไรก็ อันนี้ก็เหมือนกันท่านแถลงวันนั้นนะถ้าไปอ่านคอลัมน์ของคุณลมเปลี่ยนทิศวันนี้ เขาก็สับเละเลย
เหรอ
ไม่มีอะไรใหม่เลย
อืม
อ๋อเพราะเหตุนี้นี่เองเพราะไม่มีอะไรใหม่มั้งนายกเศรษฐาไม่แถลงดีกว่า ปล่อยให้คุณพิชัยไปแถลงแล้วคุณพิชัยก็ยังพยายามหามุกมาบอกว่าเออจะมีพายุหมุนสี่ลูกใช่ไหม
อืมพายุหมุนสี่ลูก
พายุหมุนสี่ลูก
เนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยฮะ ลูกแรกก็คือจากจากเนี่ยประชาชนไปซื้อนี่แหละฮะ
อืม
แล้วก็ลูกที่สองร้านค้าต่อร้านค้าอะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ลองไปอ่านดูนะฮะ เขาก็ผิดหวังและเขายังบอกเลยนะเขายังเชื่อว่า ธันวาคมเนี่ยจะทันหรือเปล่า
อ่า
ธันวาคมเนี่ยจะทันหรือเปล่าพายุหมุนสี่ลูกเนี่ยมันจะไปหมุนเอานู่นปีหน้า
อืม ใช่
กว่ามันจะหมุนเนี่ยปีหน้านะฮะปีนี้ไม่ได้อะไรจาก ดิจิทัลวอลเล็ตเลยเขาพูดแบบนี้เขาเขียนแบบนี้เลยนะฮะ เขาเขียนแบบนี้เลย เพราะดูทรงแล้วเนี่ยนะโอ้โหกว่าจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจนถึงสิบห้ากันยาเดี๋ยวยังมีรอบของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกนะใช่ไหม
เออเออ
แล้วก็ยังมีรอบของร้านค้าอีก
ใช่
โอ้โห จะมีกว่ากว่าจะมีการตรวจสอบว่าคนที่ลงทะเบียนไปเนี่ยใครได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์ นู่นฮะธันวาคมจะทันหรือเปล่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยคุณจุลพันธ์จึงแหะๆไงเวลามีนักข่าวถาม
อืมอืม
ธันวาคมจะได้ใช้เงินดิจิทัลไหมก็ <laughs> หัวเราะเขาอยากจะให้อยากจะให้เป็นในช่วงนั้นแหละนะถ้าก่อนในช่วงนั้นได้ก็ดี
เออเออ
มันจะไม่ก่อนนะสิฮะ
ใช่
นี่
เวลามันกระชั้นมากเลย
ใช่
กระชั้นมาก
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะนี่นะสื่อหัวเขียวนะ
อืม
ท่านไปอ่านท่านก็รู้อยู่แล้วล่ะผมว่ารู้ เกือบทุกวันเนี่ย
เลยอืม
เกือบทุกวัน นี่ฮะ ก็ลองดูเอ่อวันนี้มี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อราคาที่ดินท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ นะคุณวิชัย วิรัตกพันธ์นะครับออกมาพูดถึงดัชนีราคาที่ดินเปล่า นะราคาที่ดินเปล่าทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล นะครับในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมา
อืม
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อะไรยังไงและเขาแบ่งเป็นโซนๆนะครับ การที่ราคาที่ดินเปล่านะครับ ที่ดินเปล่าเลยนะไม่ได้มีการพัฒนาอะไรนี่นะฮะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการเพิ่มขึ้นแบบชะลอตัวนะครับ อาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนภายในประเทศที่ฟื้นตัวช้า